สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดนะคะ มาจัดโปรให้เพื่อนๆนะคะ ในวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะ บางคนก็อยู่ที่บ้านพักผ่อนนะคะ น้ำอ้อยก็เลยมีมีดมาจัดโปรให้เพื่อนๆเนาะ มีหลายๆแบบเลยนะคะ มีทั้งอีโต้ปังตอนะคะ เป็นมีดใช้งานได้จริงนะคะ วันนี้เราจัดโปรพิเศษให้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่คอยอุดหนุนกันตลอดเลยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บางคนเป็นลูกค้าที่แบบว่าสั่งของของเราตลอดเลย ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บางคนเป็นลูกค้าใหม่ก็ต้องขอบพระคุณด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยมีโปรนะคะ จากปกติอ่ะอีโต้อ่ะน้ำอ้อยขายอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมคะ วันนี้อ้อยลดให้ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับอีโต้นะคะทำจากเหล็กแหนบรถเปอร์โยห้าศูนย์สี่นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะะใบยาวอยู่ที่เล่มที่หนึ่งเลยเนาะเรารับชมเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรเนาะ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ กว้างสองนิ้ว สามหุ่นนะคะ สันหนาแปดมิลหนักหกร้อยกรัมนะคะ เป็นด้ามตรงนี้นะคะทำจากไม้มะค่านะคะ ปลอกคอสแตนเลสนะคะ ด้ามตรงนี้ก็ยาวประมาณเจ็ดนิ้วเนาะใช้งานได้จริงเดี๋ยวตรงนี้ติดนะ ใช้งานได้จริงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เข้าครัวเข้าป่าอะไรได้หมดเลยนะคะสำหรับอีโต้นะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดนิ้วห้าหุ่นกว้างสองนิ้วสองหุ่นสันหนาแปดมิลนะคะ หนักอยู่ที่หกร้อยกรัม ด้ามไม้แดงนะคะ เล่มที่สองด้ามไม้แดงนะคะ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ราคาหกร้อยห้าสิบบาท น้ำอ้อยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ใครที่แบบว่ายังคิดของขวัญปีใหม่ไม่ได้เนาะ อ้อยว่าน่าจะเป็นของขวัญที่แบบว่าถูกใจนะคะสำหรับ มีดเนาะที่เราเอาไปใช้จริงอะค่ะ บางทีก็อาจจะเป็นของขวัญที่แปลกๆดีนะคะ ของขวัญปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มีดเป็นของขวัญเนาะ สวยงามด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงๆด้วยนะคะ ใบยาวเล่มที่สามนะคะ เล่มที่สามใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วห้าหุ่นเนาะ กว้างสองนิ้วสองหุ่นสันหนาเจ็ดมิล น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มันจะมีควาญช้างอยู่เล่มนึงเนาะ มันจะมีแบบ ติดมาอยู่เล่มนึงเลยนะคะ อ้อยให้โปรพิเศษเลยนะคะ มันจะมีแบบเล่มเดียวนะคะ ดูสิคะเล่มเดียวแล้วอ้อยให้โปรนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่าถ้าใคร สนใจทักน้ำอ้อยมาได้เลย อ้อยแถมปอกให้ด้วยนะคะสำหรับควาญช้างนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วสามหุนนะคะทำจากเหล็กสปริงชกด้วยนะคะ เล่มสุดท้ายแล้วเนาะกว้างอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วสี่หุนสันหนาห้ามิลหนักสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะคือหกนิ้วครึ่งนะคะทำจากไม้ลกฟ้าเนาะ เพื่อนๆคนไหนชอบนะคะมีดควาญช้างเห็นความงอนนะคะ จะสวยมากเลยนะคะ น้ำอ้อยแถมปอกให้ด้วยนะคะสำหรับควาญช้างเนาะ วันนี้ให้ราคาหกร้อยห้าสิบบาทคุ้มที่สุดเลยค่ะ แบบว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจทักมาเลยมีเล่มเดียวด้วยนะคะ ควาญช้างนะคะ ราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากเลย ต่อไปนะคะจะเป็นปังตอเนาะทำจากใบโรตารี่นะคะสำหรับปังตอใช้ในห้องครัวทำกับข้าวนะคะ ใครที่คิดของขวัญปีใหม่ไม่ได้ เอาไปฝากใครมีแม่บ้านนะคะ เอาไปฝากแม่บ้านได้นะคะ ปังตอทำจากใบโรตารี่นะคะ ความยาวเจ็ดนิ้วนะคะสำหรับเล่มที่หนึ่งนะคะ ใบยาวเจ็ดนิ้วหกหุน กว้างสองนิ้วหกหุนสันหนาห้ามิลนะคะ หนักห้าร้อยกรัม ความยาวหกนิ้วนะคะสี่หุนเนาะทำจากไม้แดงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ สวยงามค่ะ วันนี้อ้อยปล่อยให้ในราคาสี่ร้อยบาทถ้วนๆเลยนะคะ ปกติสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยนะคะสำหรับปังตอนะคะเล่มที่สองใบยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วสองหุน กว้างสองนิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันหนาหกมิล หนักห้าร้อยกรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะหกนิ้วห้าหุนนะคะ เป็นไม้แดงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ใช้งานเข้าครัวนี่คือ สุดยอดเลยนะคะสำหรับปังตอนะคะ ต่อไปเล่มที่สามนะคะ ใบยาวเจ็ดนิ้วสองหุน กว้างสองนิ้วเจ็ดหุน สันหนาหกมิล น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วห้าหุน ทำจากไม้แดงนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็โปรนะคะสี่ร้อยบาทถ้วนๆ ปกติสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสำหรับโปรวันหยุดวันนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ทักน้ำอ้อยมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม ได้เลยค่ะ วันนี้วันหยุดเพื่อนๆคงพักผ่อนกันนะคะ แล้วก็น้ำอ้อยจะมีสินค้าตัวใหม่นะคะ น่าจะประมาณวันสองวันนี้เนาะ เพื่อนๆช่วยกดติดตามรับชมสินค้าของน้ำอ้อยด้วยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ